ตอนนี้ศูนย์บางซื่อก็แน่นเลย
ครับ
เพราะว่ามีวัคซีนเทพมานะคะ ทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นามาฉีดกันฟรีเลยค่ะ ประชาชนก็ทยอยเข้ารับวัคซีนโมเดอร์นานะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมาแล้ว ทางด้านผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังเป็นผู้อำนวยการศูนย์วัคซีนบางซื่อด้วย ท่านก็เลยบอกว่าตอนนี้ยิ่งสายพันธุ์โอไมครอนมา ยิ่งจะต้องรีบฉีดวัคซีนค่ะ ใครที่ลงทะเบียนไว้อย่าทิ้งสิทธิ์นะคะ รีบมาฉีด และดูให้ดีว่าท่านมีวันไหนมันอาจจะเลื่อนยากเพราะศูนย์การฉีดวัคซีนบางซื่อเขาจะปิดปีใหม่นะคะ
อืม
จะปิดช่วงปีใหม่ เขาจะทำงานจนถึงวันที่ 28 ธันวาคม และเปิดอีกทีโน่นเลยค่ะ 10 มกราคม
อื
แล้วก็ 15 มกราคมประมาณนั้น
มครับ
เพราะฉะนั้นดูคิวตัวเองให้ดีสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มแรก
เออ
รีบไปจองเลยค่ะ ท่านอาจจะได้ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา
อื
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้มั่นใจจะไปเที่ยวไหนช่วงปีใหม่ก็มั่นใจด้วย
มครับ
ตอนนี้โควิดก็หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะโควิดวันนี้มีผู้ติดเชื้อตัวเลขดีค่ะต่ำกว่า
เออ เออครับ เท่าไหร่ครับ เออ
5,000 และผู้เสียชีวิตตัวเลขก็น้อยนะคะ
โอ้
ตัวเลขวันนี้เราได้เห็นกันที่ 4,753 คนค่ะต่ำสุดในรอบ
ครับ
5 เดือนมีผู้เสียชีวิต 27 ราย
อืม
มีการเปิดเผยจากศูนย์โควิดนะคะว่าวันนี้ 29 แล้วมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียงแค่ 4,753 รายค่ะ ลดลงต่ำสุด โอ้ยก็เป็นตัวเลขที่ดีที่เรา
เออครับเท่าไหร่ครับ
ร่วมมือร่วมใจกันสายพันธุ์ใหม่มาก็ไม่เป็นไรรอดรวมทั้งหมดนะคะ 2,111,566 รายผู้เสียชีวิตวันนี้เห็นไหมคะ
เออ อื ม
27 คนก็ไม่เยอะ
โอ้โฮต่ำที่สุดครับอืม
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทุกท่านนะคะ เพราะว่าเป็นความสูญเสีย
อืม ครับ
รักษาหายกลับบ้านได้ไป 6,165 รายค่ะ
เออ
และตอนนี้รวมรักษาหายแล้วถึง 2,013,021 ราย
อืม
เหลืออยู่ในโรงพยาบาลคุณสุวิทย์ดูสิ ต่ำกว่า 80,000 คนนะคะ อยู่ที่
อื
77,811 คนเท่านั้น แต่อาการหนักยังเยอะอยู่นะคะ
มครับ
1,369 ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ 330 รายค่ะ
เออ
คนที่ตรวจพบว่ามีเชื้อโควิดโดยผ่าน ATK นั้นมีผู้ติดเชื้อเข้าข่าย
อื
1,607 รายอ้าว
มครับอา
ก็ถือว่าเราคุมอยู่
เออใช่นะครับคุมอยู่สบายใจ
ก็ขอให้ไม่มีตัวใหม่เข้ามาค่ะ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง